สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม9yin นะคะ ตอนนี้ทีมงานอยู่กับ patch เม้งก่าประกาศสิทธิ์ป้ายอัคคีนะคะ หลายคนสงสัยว่าเม้งก่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะคะ ทีมงานก็ขอนำเสนอเลยนะคะหนึ่งในนั้นนั่นก็คือ quest อลหม่านหุบเขาคนโฉดนะคะ ก็กด L นะคะ จะปรากฏเป็นหน้าต่างภารกิจขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นภารกิจที่ผู้เล่นใช้ดูกันนั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีอลหม่านหุบเขาคนโฉดเพิ่มเข้ามานะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาเดิน quest นี้ตั้งแต่ต้นจนจบกันเลยดีกว่า แต่ว่าทีมงานอาจจะไม่สามารถทำให้มันจบในคลิปเดียวได้ ก็อาจจะต้องแบ่งเป็น part ๆไปเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะคะ ภารกิจแรกนะคะ รับสารนกพิราบของหลินเทียนหนานนะคะ ก็คือเราจะไปเริ่มกันที่เมืองลั่วหยาง 293572 กันเนาะ นี่ เดินอยู่ตรงนี้นะคะ คนแก่อย่างข้าจะรวมยอดฝีมือตรงม้วนมาปรึกษาหลายชั่วโมง จอมยุทธสามารถไปเข้าพบก่อน อันนี้คือประโยคบอกเล่าหรือเปล่านะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะตาม quest กันไปนะคะ เดี๋ยว โอ้โห quest บ้า quest บอ เดี๋ยวทีมงานขออนุญาตเคลียร์ quest ก่อนนะคะ โอเค เราจะได้เห็นง่ายๆ คิดไม่ถึงออกไปดูหลายปียุทธจักรต่างแดนขโมยยังคงไม่ตาย ครั้งนี้โจรต่างแดนเกรงว่าจะเตรียมตัวเป็นเวลานานข้าควรจึงจะต้องจัดการได้ อันนี้ก็เหมือนกับว่าคุย quest NPC จะอยู่แถวๆนี้หมดเลยเนาะ สำนักบูตึงในฐานะเสาหลักของยุทธจักรตงง้วน ไม่แน่นอนว่ายุทธจักรต่างแดนทำความชั่ว ทีมงานว่ามันแปลแปลกๆ ไปซงซี ตั้งแต่สมัยโบราณพรรคกยาจกอย่าก้าวถอยหลังต่อหน้าศัตรูต่างแดน หากโจรชั่วต่างแดนคิดการกบฏข้าพรรคกยาจกก็จะไม่เห็นด้วยเป็นคนแรก แล้วก็ถังเศร้า ข้าสกุลถัง แม้ว่าจะไม่ชอบที่จะจัดการกับกองกำลังของยุทธจักร จะไม่ยอมให้หนุ่มวัยรุ่นต่างแดน ข้ามหัวตรงม้วนอย่างเหิมเกริมใช้อำนาจบาตรใหญ่ โอ้โห แล้วก็กลับมาคุยกับหลินเทียนหนางนะคะ พวกเรากำลังหารือเพื่อจะขับไล่ยุทธจักรต่างแดนอย่างไร จอมยุทธน้อยช่วยเราอีกแรงได้หรือไม่ อันนี้ถ้าเกิดว่าเรา <laughs> เดี๋ยวกดผิด หากลดความเกลียดชังของตรงม้วนบูลิมห้ามทำลายบูลิมในต่างแดน ไป อะไรอ่ะ มันไปไม่ได้ สอบถามยุทธจักรต่างแดน ในหุบเขาอลหม่านหุบเขาคนโฉด ยังไงสิ แล้วก็กลับมาคุยกับหลินเทียนหนานะคะ แล้วก็กดอันที่ทีมงานจะกดผิดเมื่อตะกี้เนี่ย เพื่อเข้าไปในอลหม่านหุบเขาคนโฉดนะคะ What? อ๋อ นี่คือเข้ามาแล้ว มันก็คือ เป็นแมปอีกแมปหนึ่งเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะไปตามทางกันนะคะ อันนี้ทีมงานจะไม่ขอใช้คำสั่ง GM แล้วกันเนาะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ดูรอบๆไปด้วยกัน ตอนแรกทีมงานก็คิดว่ามันคือหุบเขาคนโฉดซะอีก แต่ว่าขอใช้ตัวเบาขั้นสูงแล้วกันเนาะ โอเค นี่หรือเปล่า เดี๋ยวนะ อ้าว ยังไม่ทันมองเลย แต่รู้สึกจะใช่ <laughs> ก็คือเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าทีมงานมองไม่ผิดอะ มันจะเป็นวาร์ปมาให้นะคะ ก็คือเราจะต้องไปที่วาร์ปสีฟ้าๆตรงเนี้ย มันจะหน้าตาเหมือนกัน เมื่อกี้ทีมงานไม่ทันมอง โอเค เดี๋ยวเราต้องตีมอนกันก่อน มันให้เก็บของเหรอ ชุดต่างแดน มันก็คือหุบเขาคนโฉดไหมอะตรงเนี้ย เนาะ คล้ายๆกันเนาะ เดี๋ยวรอคนแก่อย่างข้าวิชาพิษชุดนี้ ฝึกมาใหม่ต้าเฉิง ตรงม้วนหกปากวางแผนอะไรแปลได้อย่างเดียวก็คือประโยคสุดท้ายนะคะ ฮ่า โอ้นี่ไง <laughs> โอเค ต่อไปรายงานหลินเทียนหนาน ส่งกลับเมืองล้วนหยางผ่านหุบเขาคนโฉดคนรถ โอเค สุดแมป เราจะไม่เสียเวลาตีมอนนะคะ โอ้โห ตื้อเก่ง และแถวนี้มีแต่มอนนะ ไม่รู้จะกดใช้น้ำทิพย์ยังไงดี เรากำลังไปถูกทางไหม โอเค ถูกทางอยู่ ถ้าเหยียบจะเป็นอะไรไหมเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลุกไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหเลื่อนรัวๆตายได้เลยนะเนี่ย โอเค ค่ายกลอย่าไปเหยียบมันนะคะ เดี๋ยว แล้วตีไม่ได้ด้วยนะ ได้ปะได้ โคตรไร้กาจเลย พุ่งไปเลยได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ อ๋อได้ แต่ว่าต้องหาจุดลงจอดดีๆนะ โอเค โถถัง อย่าเหยียบค่ายกลเชียว โอเค หลุดไปจากตรงนู้นมาเจอตรงนี้อะไรมันก็ไม่รู้ จุกจิกจุกจิกจุกจิกเลย อ่ะ กลับลู่หยางกันนะ สรุปจะ10 นาทีแล้ว ติดอยู่ตรงค่ายกลก็5 นาที กลับมาคุยกับหลินเทียนหยาง นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ที่เราจะเข้าไปในโอลหม่านหุบเขาคนโฉดให้กดข้อนี้นะคะ โอเค แต่ว่าอันนี้เรามาส่ง quest กัน
又可指教？
จงนิ้วนำสิ่งนี้พกติดตัวไปด้วย โอเค นี่นะคะ การเข้าอลหม่านหุบเขาคนโฉดกดตรงนี้ ตามหาเซียงฉิวเฉิน อ๋อ ใกล้ๆนี้เองนี่ ศิษย์น้องมีธุระอะไร หุบเขาคนโฉดพื้นที่ซับซ้อนคงไม่ได้บุกเข้าไปง่ายๆจะทำอย่างไรดี ยืมสุราที่เก็บนาน ยืมสุราที่เก็บไว้นาน จูหลินได้พกติดตัวไว้ โอเค เดี๋ยว ทีมงาน ขอปรับการบังคับตัวละครสักครู่ อันนี้เป็นเมื่อกี้ที่ทีมงานปรับเป็นการปรับให้วิชาตัวเบาขั้นสูงอยู่ในโหมดที่เราสามารถควบคุมได้นะคะ เพราะว่าตอนที่เม้งก่าถูกอัพแพทเข้ามาปุ๊บมุมมองของวิชาตัวเบาขั้นสูงได้ถูกปรับเอาไว้ให้มัน ที่ว่าให้มันเป็นมุมมองเอฟเฟกต์สวยๆแต่ว่าเราจะปวดหัวค่ะ นั่นแหละ ให้กดตรงที่เป็น quote แปลกๆนะคะ เพราะว่าอันนี้ทีมงานได้ทำการส่งแปลไปเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค จูหลิน นำยาสลบใส่ในเหล้า นี่คือยาสลบ นี่คือเหล้า อ๋อ ให้คลิกที่เหล้านะคะ ตามหาเสบียง จริงๆ quest นี้ทีมงานเพิ่งเคยทำครั้งแรกนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นที่ test กันก่อน patch เข้าจะเป็นทีมงานอีกคนนึงนะคะ ที่ quest ก็เรียกได้ว่าอันนี้เรามาทำพร้อมๆกันเลยแล้วกันเนาะ โอ้เดี๋ยวไกลเอาเรื่องอยู่ ทางที่ไวที่สุดคือทางตรง ใครคุ้นๆประโยคนี้ไหมคะ ถ้าเกิดใครคุ้นก็แปลว่าเราคือเพื่อนกัน อันนี้คือ teleport นะคะ เฮ้ยใกล้อยู่ เดี๋ยวนะ ทีมงานไม่อยากลงไปข้างล่างอะมอนมันตีอะ เสบียงน่าจะอยู่แถวๆนี้ปะ นี่ไง โอ้เดี๋ยว โอ้ยมันตีเลือดแทบไม่ลดเลย ดูดิ บั๊กปะนี่ หรือว่าเราควรจะฝืนเก็บเสบียงไปเลย เห็นปะ คือตัวนี้ตีลดแต่ว่าตัวนี้ตีไม่ลดเลยอะ เดี๋ยวทีมงานลองฝืนเก็บเสบียงไปเลยแล้วกัน ใช้ครบเพลิง เกิดว่ามอนตีอยู่มันใช้ครบเพลิงไม่ได้ น่ะใช้ได้แหละ จุดไฟเผาถ้ามีคนล่อยามไปแล้วก็สามารถเผาเสบียงได้ อ๋อ คือ เราได้เหล้ามาใช่ไหมคะเราสามารถวางเหล้า เอาไว้เพื่อล่อยาม ก่อนอื่น เดี๋ยวนะ ใช้ไหล่เพื่อดึงดูดยามให้มา วางไว้ในตำแหน่งที่ระบุไว้ตรงไหน กระเด้งเป็นลูกชิ้นเลย แป๊บนึงนะ โอเคเดี๋ยว มันต้องวางไหตรงไหน โอ้ เจ้าไม่พบความจำเป็นต้องใช้ไอเทมนี้ สักครู่นะคะ ดูไม่ถึง หรือว่าเดี๋ยวทีมงานต้อง เขาเรียกว่ายังไงอะ หนีมาตั้งหลักก่อน โอเคเดี๋ยวเรากลับไปวางไหใหม่ ทำไมอ่ะ หากไม่มีคนช่วยและมีหอยามมาก่อกวน ก่อนพบหอยามเฝ้ายามอยู่ใกล้ๆวางไหเหล้าดึงดูด ทำไมวางไม่ได้ อ๋อนี่ไงวางแล้วนี่ ใช่ปะตอนแรกมันยังไม่มีอะไรเนาะ แต่ไม่เห็นมันจะดึงดูดได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวได้อยู่นะ เอาใหม่ มอนตัวนี้มันกวนอะฆ่าก่อนได้ไหมถึงไหมเนี่ย โคตรชอบ skill โคตรใจ มาเอาใหม่ โอเค อันนี้คือดึงดูดหรือยังอะ โอเค อย่างน้อยมันก็ไม่กวนเรานะ ใช้คบเพลิง ก็เผาแล้วเนี่ยวอดวายหมดแล้วเนี่ย เรามาทำความเข้าใจกันใหม่อีกรอบนึงนะคะ ผ่านหอยเหล้าและขาดคบเพลิง ตามหาเสบียงในยุทธจักรต่างแดน อ๋อเป็น4/5แล้วนี่ก็แปลว่าเราต้องเผาอีกรอบนึงนะคะ อ๋อ เออว่ะทีมงานเมื่อกี้ไม่ได้ดูว่ามันแบบ 4/5 แล้วเออนี่ทีมงานพลาดเองขออภัยนะคะ หลายคนบอกว่าทำไมทีมงานเล่น ต้องบอกว่าเรามาทำพร้อมกันครั้งแรกนะคะ แต่ทีมงานชอบแบบนี้นะ มันดูแบบว่ามีอะไรให้มากกว่าการไปคุยไปตีแล้วก็แบบจบ quest ไปอะไรอย่างเงี้ย วางไหวางไห เดี๋ยวทำไมวางไม่ได้แล้ววะ อ๋อ เกลียดความแหลกนี้ หรือว่ามันวางได้รอบเดียวแล้วจบ แต่ว่าทีมงานเหลือเผาอีกทีนึงนะ ไป เราจะเผาด้วยความเร็วแสงนะคะ เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวตั้งหลักก่อน ไม่คืนแล้ว ต่อไปให้ไปที่ 757404 นะคะ เพื่อทำการส่ง quest ใกล้ๆที่นี้ว่ะ เหนื่อย โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็น quest อลหม่านหุบเขาคนโฉดนะคะ ที่ว่าอัพมาพร้อมกับ patch เมงกานะคะ ก็เรียกได้ว่า quest ไม่มีอะไรซับซ้อนก็คือต้องอ่านรายละเอียด quest นิดนึงนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีเงื่อนไขในการทำ quest อยู่ อันนี้ก็ทีมงานก็ยกให้เป็น อลหม่านหุบเขาคนโฉด EP 1 แล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาทำ quest กันต่อนะคะ เพราะว่าถ้าทีมงานทำจนจบก็ไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมงนะคะ เพราะว่า แหมด้วยความเป็นคนที่แบบอ่านเก่งซะด้วย <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะพบกัน EP หน้านะคะ ผู้เล่นอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพ แล้วก็ สามารถกด Subscribe Channel YouTube Monster Caster เป็นกำลังใจให้ทีมงานและรับข่าวสารเร็วก่อนใครนะคะ วันนี้ บ๊ายบาย ลาไปก่อนค่ะ